สวัสดีครับ ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร การสื่อสารนำเสนอจูงใจผู้อื่น ลดข้อขัดแย้งครับ วันนี้ครับหลายคนเห็นภาพนะครับว่าการสื่อสารมีความสำคัญมากแค่ไหนครับ งั้นการสื่อสารยิ่งดี ยิ่งจะทำให้เราสามารถที่จะ จูงใจผู้อื่นได้ การนำเสนอที่ถูกต้องตรงตามจุดประสงค์ ก็จะทำให้เราทำให้ผู้อื่นคล้อยตามแนวความคิดได้ และเราอาจจะต้องยอมรับมุมมองของคนอื่นที่แตกต่าง ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าข้อขัดแย้ง จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ข้อขัดแย้งครับ เป็นความคิดที่แตกต่าง หากเราสามารถจัดการความคิดที่แตกต่างได้ ก็จะทำให้เราลดข้อขัดแย้งไปได้ ผ่านการสื่อสารที่ดีครับ เนื้อหาในหลักสูตรก็จะประกอบไปด้วยเรื่องขององค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารที่ดีทำให้เราเข้าใจผู้อื่น และรู้จักตัวเอง ปรับจูนวิธีการสื่อสารที่ดีได้มากขึ้น รู้ว่าประเด็นอะไรที่มีโอกาสจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้น ซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และพอเกิดความขัดแย้งนั้นอะไรเป็นสาเหตุ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ บริหารความขัดแย้ง ปรับจูนความขัดแย้งนั้นได้ เพราะเกิดความเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงครับ แน่นอนครับหลุมพรางทางความคิดหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่กับความขัดแย้ง จริงๆ ให้มองเป็นเรื่องของเรามีโอกาสที่จะสร้างความเสริมพลังซึ่งกันและกัน เราเรียกว่า Team Synergy ครับ แน่นอนครับ หากเรามีเทคนิคการนำเสนอไปที่กรอบความคิดของคน เข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น เนื้อหาหลักสูตรก็จะพาให้ท่านมีหลักการในการนำเสนอที่ดี โดยกำหนดจุดประสงค์ของการนำเสนอแต่ละครั้งเอาไว้ เพื่อจะทำให้ท่านสามารถที่จะจัดเตรียมเนื้อหา วิธีการกระบวนการ และหรือองค์ประกอบสำคัญต่างๆ ของการสื่อสารในแต่ละจุดประสงค์ตอนที่ท่านนำเสนอได้ อาจจะเป็นนำเสนอในรูปแบบหรือนำเสนอที่เป็น ปกติในแง่ของกลุ่มคนย่อย หรือแม้กระทั่งการพูดคุยตัวต่อตัว ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ครับ ย้ำครับว่าการสื่อสารนำเสนอจูงใจผู้อื่นนั้น เราต้องให้ความสำคัญที่ผู้รับเป็นสำคัญครับ หากเราเข้าใจผู้รับก็จะทำให้เรารับ feedback ไม่ว่าจะเป็น body language ของเขา ไม่ว่าจะเป็น tonality ของเขา ไม่ว่าจะเป็น language ที่เขาพูดกลับเข้ามา เราตีความเป็นเชิงบวกครับ โดยใช้ทักษะการฟังอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ reflect กลับไปอย่างมีเหตุผลไปที่ความต้องการเขาอย่างแท้จริงนะครับทำให้เราสามารถที่จะ คุยกับเขาในเชิงของการเห็นด้วยและก็เพิ่มเติมซึ่งกันและกัน หากจะปฏิเสธก็ขอให้เราใช้คำปฏิเสธที่มีเหตุและผลรองรับ ไม่ใช่ปฏิเสธแบบห้วนๆครับ หากท่านพัฒนาการสื่อสารที่ดีตามองค์ประกอบของท่าน แล้วพัฒนาการนำเสนอตามจุดประสงค์ด้วยวิธีการที่ดี ก็จะทำให้เราจูงใจผู้อื่นได้ สุดท้ายข้อขัดแย้งจะลดน้อยลงไปเองอย่างเป็นปกติของการนำเสนอของเราครับ